คำทำนายดวงวันเกิดสำหรับดวงรายเดือน ประจำเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นดวงชะตา ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงวันเกิด ที่จะประกอบไปด้วยดวงสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวัน รวมทั้งหมด แปด วันด้วยกันครับ โดยจะมีวันพุธกลางคืนเพิ่มเข้ามาอีกดวง เพื่อความสมบูรณ์ของคำทำนาย เรามาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ส่งผลดีหรือร้ายอย่างไร รวมถึงมีอะไรต้องระวังบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ดวงในภาพรวมส่วนใหญ่ค่อนข้างดีทีเดียวครับ และอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ส่งผลดีเป็นพิเศษในด้านการงาน การทำธุรกิจ การค้า ที่เดือนนี้จะมีความก้าวหน้าอย่างเด่นชัด แถมยังมีโชคด้านการเงินที่โดดเด่นอีกด้วย คือไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร ก็จะประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งใจครับ และได้กลับมาเป็นผลตอบแทน เป็นรายได้ เป็นเงินก้อน ที่ดูแล้วหายเหนื่อยกันเลยทีเดียวครับ เดือนนี้ถ้ามองถึงเรื่องการเงิน การใช้จ่ายต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวครับ จะมีกระแสเงินไหลเข้ามาจากหลายช่องทาง ที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ เดือนนี้ก็เตรียมตัวรับทรัพย์ รับรางวัลตอบแทนกันได้เลยครับ ในภาพรวมดวงการเงิน การงาน และชีวิตความเป็นอยู่ เดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลครับ ใครจะคิดทำสิ่งใดก็ลงมือทำได้เลยครับ เพราะว่าดวงเปิดทางแล้ว เป็นจังหวะที่ดี ก็อย่ารอช้าครับ และก็ยังมีคนช่วยเหลือสนับสนุนด้วยดีจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นครอบครัว หรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ล้วนแต่เป็นมิตรที่ดีครับ ที่จะมาช่วยส่งเสริมคุณให้ประสบความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ก็จะเป็นช่วงของการขยับก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน ทั้งคนที่ทำงานประจำ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำผลงาน เพราะจะมีโอกาสดีๆ คุณอาจจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ได้แสดงผลงาน สร้างความโดดเด่นให้กับตนเอง ช่วงสิ้นปีนี้ก็มีลุ้นโปรโมท เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง ปรับเงินเดือนขึ้นอย่างแน่นอนครับ และสำหรับคนที่ทำธุรกิจทำการค้า ก็ต้องบอกว่าดวงจะเฮงสุดๆครับ ช่วงนี้ดวงจะปรับตัวดีขึ้นเป็นพิเศษเลยครับ ขายอะไรก็ขายดี จะมียอดสั่งซื้อเข้ามาตลอด เงินก้อนใหญ่ๆ ก็จะมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับ ส่วนใครที่อยากจะขยับขยายกิจการ ร่วมหุ้นหรือว่าลงทุน คุณอาจจะได้เจอหุ้นส่วนที่ดี พร้อมช่วยสนับสนุนทุกทาง ช่วยให้กิจการเติบโตได้ดีขึ้น และข่าวดีอีกเรื่องก็คือ ในสิ้นปีนี้ใครอยากมีบ้านจะได้บ้าน ใครอยากได้รถก็จะได้ออกรถใหม่ หรือใครอยากจะขยับขยาย เปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัย หรือว่าปรับปรุงบ้านใหม่ ก็มีโอกาสสำเร็จราบรื่นเป็นไปดังใจครับ ส่วนทางด้านการเงินก็ต้องบอกว่าจากนี้จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นครับ ทั้งเงินทองที่ได้จากการทำงาน จากการลงทุน รายได้ค่าตอบแทนจะมีเข้ามาเพิ่มขึ้น รวมไปถึงเงินก้อนใหญ่ที่จะได้แบบฟลุกๆประเภทลาภลอย เสี่ยงโชค เสี่ยงดวง มีโอกาสเกิดขึ้นได้บ่อยครับ เพราะว่าดวงโชคลาภเริ่มจะปรับตัวโดดเด่นขึ้นมา ในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้ครับ จะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเข้ามาง่ายขึ้น ก็เรียกว่าหาเงินหาทองได้คล่องขึ้น มีช่องทางทำเงินได้เรื่อยๆ ยิ่งใครขยันก็ยิ่งจะรวยขึ้นครับ ใครทำไม่หยุดก็ยิ่งจะปังมากๆ แต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับ เรื่องการใช้จ่าย เพราะช่วงครึ่งปีหลังก็ยังมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทอง เสียเงินก้อนใหญ่อยู่พอสมควร อย่างเช่นบางคนมีเงินเก็บเยอะขึ้น เลยเอาไปลงทุนสร้างผลตอบแทน ช่วงนี้ลงทุนได้ไม่ผิดอะไรครับ แต่ต้องดูให้ดีๆ อย่ารีบร้อน โดยเฉพาะกับการลงทุนที่จับต้องไม่ได้ อะไรที่ดูแล้วเหมือนมันลอยอยู่ในอากาศ และไม่รู้ว่ากำไรหรือว่าผลตอบแทนมันจะมาจากทางไหน การลงทุนประเภทนี้เสี่ยงที่สุดครับ ต้องระวังให้มากๆ ส่วนทางด้านสุขภาพ โดยรวมสุขภาพร่างกายก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ใครเจ็บป่วยมานาน อาการจะดีขึ้น เพราะว่าจะมีกำลังใจที่ดี พลอยฉุดให้ร่างกายดีวันดีคืน กลับมาสุขภาพดี แข็งแรงได้อีกครั้งครับ ช่วงนี้ถ้าใครมีความเครียด ความกังวลต่างๆ ก็แนะนำครับ ให้หาวิธีตัดความกังวลเรื่องต่างๆลงบ้าง ก็จะช่วยให้มีพลังกาย พลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับ อย่างการไปเข้าสังคม ไปวัดไปทำบุญ ไปเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคม หรือว่าไปเข้าสังคม ไปพบปะ ไปพบเจอเพื่อนฝูงบ้าง ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เมื่อเราได้พูดได้คุยกับคนมากขึ้น ก็จะช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้น ห่างไกลจากโรคซึมเศร้าได้เป็นอย่างดีครับ แต่ถ้าใครยังไม่ป่วยถึงขนาดเป็นโรคซึมเศร้า ระยะนี้ก็ต้องระวังเรื่องความเครียด ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับ ทำอะไรก็ได้ให้เราสบายใจ มีความสุขทางใจ และไม่เดือดร้อนใคร นั่นแหละทำไปเลยครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ